สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่าวโซนอัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนฉบับที่ 7 หลิ่นฟาอ่อนกำลังลงแล้วฝนยังหนักจับตาพายุโซนร้อนอีกลูกซึ่งจะเป็นลูกใหม่ที่จ่อจะขึ้นฝั่งอีกในช่วงระยะนี้ด้วยนะครับประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุระดับหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงมีผลกระทบถึงวันที่ 12 ตุลาคม 2563 ลงฉบับที่ 7 ลงวันที่ 12 ตุลาคม 2563 อันหนึ่งเมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันนี้วันที่ 12 ตุลาคม 2563 พายุระดับ 2 ดีเพรสชันหลิ่นฟาได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุระดับหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณเมืองอัตตปือประเทศลาวทำให้ด้านตะวันออกตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนเพิ่มขึ้นโดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดมุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์และนครราชสีมาสำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคกลางตอนล่างรวมทั้งกรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนในช่วงวันที่ 11 ถึงวันที่ 12 ตุลาคม 2563 มีฝนตกอย่างต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ในช่วงระยะนี้สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงระยะนี้ไว้ด้วยนะครับอันหนึ่งพายุระดับ2 ดีเพรสชันมาจับตาอีกลูกนะครับบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุระดับ3โซนร้อนและคาดการณ์ว่าอาจจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นไต้ฝุ่นในระยะต่อไปคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้เกาะไหหลำในช่วงวันที่ 13-14 ตุลาคม 2563 และจะติดตามสถานการณ์ประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยามาฝากอย่างต่อเนื่องนะครับจึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารข่าวพยากรณ์อากาศได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ www.tmd.go.th หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือติดตามทางช่องสมอ稔ผู้เดียวดาย by chon ได้เลยนะครับและจะติดตามสถานการณ์ฝนฟ้าพยากรณ์อากาศมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ประสนอัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ และฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวสนได้ทำคลิปดีๆมีสาระมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็อย่าลืมติดตาม ข่าวพยากรณ์อากาศ อย่างต่อเนื่องอย่างใกล้ชิดนะครับในช่วงระยะนี้เรื่องฝนฟ้าพยากรณ์อากาศ ฝนก็จะตกหนักทางช่วง ตอนล่างของประเทศ ตั้งแต่ภาคตะวันออกลงไปภาคใต้ภาคกลางนะครับในช่วงระยะนี้สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานก็อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ ซึ่งสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ประสนทำคลิป ดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ